และผู้เข้าประกวดคนที่สี่นะคะ นางสาวฉันทพิษวัฒนกุลชร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งคอสเป็น เฮ้ย ภูเต๋าจาก Genshin Impact ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ
เอาเลยปห้า ขอเสียงตบมือดังๆครับ
哟，找本堂主有何贵干呀？嗯，你不知道吗？往生堂第七十七代堂主就是胡桃我了。生密火器，护魔视地，口罩调伏，息灾增益。说。看来时辰已到啊！无量昏寿，无常终时，往生诸业，视为身印。明年的海灯节，要是有蝴蝶飞来，那就是我回来看大家了。
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ โชว์
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ปกติไม่ค่อยได้อยู่บนเวทีเท่าไหร่ หัวใจเต้นตึกตึกตักตักเลยค่ะ
งั้น ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่
ได้แก่ใครคะ
จะเป็นใครนะ
ใครเอ่ย เป็นใครนะเนี่ยในนี้เนี่ยดอร่าหรือเปล่า
และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ นางสาวฉันทพิษวัฒนะกุลชร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งค่ะ
ผมมือนะครับ
ยินดีด้วยนะค
ยินดีนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ะ
น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ
เชิญเชิญเชิญมาข้างหน้าครับเชิญมายืนข้างหน้าเพื่อน
และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ได้แก่
ได้แก่ใครคะ
จะเป็นใครนะ
จะเป็นใครเอ่ย
ใครนะเนี่ย
ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่
ได้แก่
นายชิสนุพงษ์ขาววิเศษชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่
ขอเสียงตบมือให้คนนี้นะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ะ อ่ามีลูกเล่นด้วยแหละ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
และรางวัลชนะเลิศ การประกวดแต่งกายคอสเพลย์ เอส เค ดับเบิลยู Cosplay Contest สองพันยี่สิบห้า ได้แก่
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 ใครเอ่ยได้แก่
นางสาว สุภาวินีแสนขวาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเจ็ดค่ะ
ขอเสียงตบมือให้คนนี้ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีนะครับ
น่ารักมากๆเลยแหละค่ะ
ขอเชิญถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ
ข้างหลังขยับเข้ามาถ่ายรูปกับนี่ครับ เข้ากับ เชิญเชิญพิธีกรมาถ่ายรูปร่วมกับ นักคอสเพลย์นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลทั้งสามท่านด้วยนะคะ
ขอเสียงตบมือให้ทั้งสิบสองคนนี้นะครับ